สวัสดีครับผมนายเรวัตอารีรอบครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับเดือนมีนานี้เป็นเดือน แห่งมงคลของพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตครับเพราะว่ามีวันถลางชนะศึกนะครับ ซึ่ง ในวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด นี้ก็เป็นวันสำคัญยิ่งสำหรับ ชาวจังหวัดภูเก็ตโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนั้นได้จัดงานมหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเอกลักษณ์มวยไทยสู่นานาชาติครับโดยอบจ.จังหวัดภูเก็ตครับร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยพระเจ้าเสือและสมาคมครูมวยไทยจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมและส่งเสริมประเพณีไทยการชกมวยไทยรำมวยไทยและการไหว้ครูมวยไทยนานาชาติอีกทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทัศนคติและเสริมสร้างน้ำใจนักกีฬาโดยใช้ศิลปะการต่อสู้เป็นการเชื่อมโยงเข้าใจกันอันดีต่อกัน ซึ่งมหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเอกลักษณ์ไทยนั้นครั้งที่หกจัดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตครับวันที่สิบมีนาถึงวันที่สิบเจ็ดครับส่วนวันที่สิบมีนานั้นจะเป็นพิธีเปิดของเราเปิดอย่างยิ่งใหญ่และหลังจากนั้นจะมีการแข่งขันหลังจากพิธีเปิดไปจนถึงวันที่สิบหกส่วนวันที่สิบเจ็ดนั้นเป็นวันสำคัญยิ่งสำหรับครูมวยไทยสำหรับผู้กีฬา มวยไทยนั้นเพราะเราจะมีการไหว้ครู มีผู้คนมาจากทั่วโลกห้าสิบเอ็ดประเทศและคนไทยรวมแล้วทั้งหมดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนในวันนั้นผมเชื่อว่าทั้งมี นักกีฬารวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตนั้นณปลายแหลมสะพานหินนั้นไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่พัน คน ผมขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนภูเก็ตและพี่น้องคนไทยมาร่วมกันต้อนรับนักกีฬาไทยและชมการไหว้ครูจัดครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่หกในจังหวัดภูเก็ตโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนั้นจัดร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยพระเจ้าเสือและสมาคมครูมวยไทยพวกเรานั้นจะเป็นเจ้าภาพที่ดีและขอต้อนรับนักกีฬาและขอต้อนรับนักท่องเที่ยวในการชมการชกมวยครั้งนี้ด้วยครับจึงกราบเรียนมายังพี่น้องประชาชนและพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศครับสวัสดีครับ